เฮ้ย ซันเป็นคนขี้แพ้ครับ ไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้ แพ้อากาศ แพ้นั่น แพ้นู่น แพ้นี่ แต่อาการเหล่านี้จะหมดไปครับ เมื่อได้รับสิ่งนี้ VitaWise Immu-L ช่วยการหายใจคล่องขึ้น เป็นหวัดน้อยลง เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เพราะวิตามินและส่วนผสมทุกตัวช่วยบรรเทาอาการภูมิแพ้ แม้กระทั่งคนที่มีอาการเป็นลองโควิด ไม่ว่าจะไอเรื้อรังปวดหัวมึนศีรษะ หายใจไม่อิ่มเหนื่อยง่าย เพราะปัจจุบันครับบรรยากาศของเราเนี่ยมีการปนเปื้อนมลพิษมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองหรือเชื้อไวรัสต่างๆนะครับ ตามซอกตามมุมเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมีอาการป่วยได้ง่าย และการทานวิตามินที่ถูกสุขภาพเนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรหรือว่าสารสกัดที่ยอมรับจากนานาประเทศนะครับรวมไปถึงสารสกัดสมุนไพรจากในประเทศไทยของเราด้วยนะครับที่จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดีแล้วเนี่ยมันยังมีส่วนผสมต่างๆครับที่นำเข้าแบบพรีเมียมจากออสเตรเลีย ในอาหารเสริม VitaWise Immu-L เนี่ยมีสารสกัดอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี วิตามินดีนะครับ zinc ขิง สารสกัดจากมะกอก ส้มออเรนเทียม ปักกี้และใบไทม์ที่เสริมสร้างภูมิคุ้มกันแบบครอบคลุม แล้วในเมื่อเรามีอาหารเสริมที่ดีแล้วครับ การออกกำลังกายและทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของอาหารเสริมตัวนี้ฮะ เพียงทานแค่วันละ 1 เม็ดเท่านั้นเองครับ เราก็สามารถเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีได้แล้วนะฮะ อย่าลืมนะครับ VitaWise Immu-L เพียงวันละ 1 เม็ดเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี การไม่ตกในแต่ละวันแน่นอนฮะ